ทราบผลการวินิจฉัยของคุณหมอว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเมื่ออายุเท่าไหร่ยังไม่ถึงห้สิบนะคะตอนที่เริ่มเจ็บแล้วเป็นยังไงฮะทรมานค่ะเวลานั่งเราก็ปวดนอนก็ปวดแล้วกลางคืนจะเป็นตะคิวปีห้าห้าลูกสาวก็ไปค้นพบนะคะผลงานวิจัยของอาจารย์ก็ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปที่ฉันก็หายปวดหายบวม แล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นนะคะทราบผลการวินิจฉัยของคุณหมอว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเมื่ออายุเออท่าไรอายุประมาณยังไม่ถึง50สบนะคะโอ้โหอันนี้ป่วยนานนะคะเพราะว่ารักษาจากโรงพยาบาลแผนปัจจุบันนะคะประมาณ3มปีค่ะตอนที่เริ่มเจ็บแล้วคุณภาพชีวิตเป็นยังไงฮะทรมานค่ะเวลานั่งเราก็ปวดนอนก็ปวดแล้วกลางคืนจะเป็นตะคิว ทั้งสองข้างหรือข้างสอง,งข้างค <2 S 1> ่ะสองข้างเลยค,<ะ>คุณหมอคุณหมอบอกว่าเสื่อมรุนแรงแค่ไหนไหมคกม็กระดูกบางบางมากค่ะเกือบจะต้องผ่าเขาเพราะ <ecosystem S 2> เกือบจะต้องผ่าค <c oughs> ่แะแล้วปวดนะฮะปวดแล้วก็บวมสองข้างนี่ก็จะห้อยลงไปเลยนะคะแล้วมันจะร้อนเผาๆในกระดูกแล้วก็ ที่ขาสองข้างหัวเข่าสองข้างเนี่ยค่ะครับแล้วใช้อะไรใน,ออในการช่วยประคองในการที่จะต้องเดินเหินหรือว่าใช้ชีวิตอ,อ๋อไ,ไม่ประคองค่ะไปพบแพทย์ทำไมตอนนั้นไม่ตัดสินใจผ่าเปลี่ยนซะอ,อ๋อนิฉันไม่กล้าเพราะว่าเห็นรุ่นพี่เขาไปผ่าแล้วเขาไม่ได้หายขาดนะคะเวลาเราไปเราจะเจอก็จะคุยนะคะชอบคุยหาประสบการณ์ว่าผ่าแล้วดีขึ้นไหมคะ คือพูดง่ายๆก็มีการศึกษามีการสอบถามจากผู้ที่มีประสบการณ์มาแล้วสรุปว่าไม่ตัดสินใจจะผ่าตัดไม่แน่นอนไม่ทําแน่นอนเมื่อปี55ลูกสาวก็ไปค้นพบดูใน Google ดูใน YouTube เนี่ยฮะครับ่ะก็เจอของแอปโก้เนี่ยค่ะการวิจัยลูกก็เอามาให้นะครผลงานวิจัยของอาจารย์ก็ทานไปหนึ่งอาทิตย์ หยุดยาแผนปัจจุบันทุกอย่างหมดเลยค่ะโอ oh, uh huh. หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปที่ฉันก็หายปวดหายบวมแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นน,นะคะสิบหวันจากที่ได้สัมผัสงานวิจัยของโอเปอเรชั่นบ <Beam, S 2> ่มดีขึ้นเลยเหรอฮะดีขึ้นค่ะอันนี้เป็นความเป็นจริงนะคะสามารถเดินหรือว่าเดินก็สบายค่ะไม่ปวดแล้วก็ไม่บวมะะออกกําลังได้ไหมฮะออกกําลังก็ได้แต่เราต้องทําตาม ตามวัยตามวัยของเรานะคะไม่ไม่หักโหมนะคะคือทําตามวัยค่ะยืนในเวลานานๆยืนได้ไปวัดไปวาไไปด้นั่งพระเพียบได้พระเพียบได้โอ้โหเยี่ยมเลยครั้งสุดท้ายนะคะทอดพระป่าก้าวรับเมื่อเดือนสิงหาก้าวัดก็จะต้องถี่ถีถีก้าวัดต้องต่อกันคะขึ้นลงรถขึ้นลงรถสบายค่ะ ไม่ต้องมีใครมาพยุงไม่ต้องไม,ไม่ต้องโอ้ยสบายเลยนะถือว่าคุณภาพชีวิตดีกว่าเดิมไหมฮะดีค่ะแล้วก็หนึ่งปีเราจะต้องตรวจสุขภาพหนึ่งครั้งนะคะยังต้องไปขอหมอว่าขอตรวจเลือดนะคะ LD l d l d l อะไรประมาณนี้คะ่ะ,ะคุณหมอบอกว่าแถมไตให้อีกอย่างเพราะว่าคือต้องตรวจให้ครบเซตอ๋อตรวจไตด้วยใช่ค่ะค่าการทำงานของไตเป็นงไ่ครับผลทุกอย่างดีหมด สมมดดูหมดเหมือนที่ของอาจารย์ว่าเองานอาจารย์งานวิจัยดิฉันทานไปแล้วคือเคืออนที่ความเป็นจริงทุกอ,อย่างค,ค่ะว่าคุณภาพชีวิตเราดีเราไม่ป่วยเราไม่เวียนหัวคนสูงวัยขนาดนี้จะเจ็ดสิบแล้วเนาะตื่นมาไม่เคยเวียนหัวไม่เคยปวดหัว<อ>ไม่เหนื่อยด้วย<อ>ค่ะ ต้องถือว่าเป็นเป็นผู้สูงวัยที่ดูแลสุขภาพอย่างดีมีการตรวจสุขภาพเป็นประจำใช่แต่นีไตก็ปกติดีค่าเลือดปกติดีทุกอย่างดีทุกอย่างโอ้โหคุณหมอถึงบอกว่าเออผลเลือดของคุณป้าดีมากค่ะแล้วปีหน้าหนึ่งปีพบแพทย์หนึ่งครั้งอ่ะใครอยากได้สุขภาพแบบนี้บ้างคะโอ้ใช่ไหมคะหนึ่งปีพบแพทย์แค่หนึ่งครั้งค่ะเริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมแข็งแรงใช่ค่ะ คุณป้าไม่เป็นไรผลเลือดผลอะไรคุณป้าดีหมดทุกอย่างดีหมดหลังก็ไม่ปวดนะคะไตเราก็ปกตินี่ต้องบอกว่าเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมมากๆดีกว่าคะนะครับดีดีมากๆเลยค่ะครับผมขอบคุณคุณวิพามากครับขอบคุณมากครับ